ที่มาของ Mintopia นะครับมันเริ่มต้นมาเมื่อ สิบสองถึงสิบสาม ปีก่อนนะครับ ผมตั้งบริษัทชื่อว่า Minted Image ขึ้นมานะครับเพื่อจะเรียกว่าดูแลลูกค้าในโลกออนไลน์ ในยุคนั้นเนี่ย แทบจะเรียกว่าบริษัท Google ยังไม่เปิดในประเทศไทยเลยด้วยซ้ำนะครับเราเริ่มต้นตั้งแต่ทำเว็บไซต์นะครับแล้วก็ขยายมาทำการตลาดออนไลน์เป็นที่ปรึกษาดูแลให้ลูกค้าครบวงจร ก็ Mintopia Group นะครับประกอบไปด้วย สาม บริษัทด้วยกัน บริษัทแรกก็คือ Minted Image นะครับเราเป็น Digital Agency นะครับที่ดูแลลูกค้าตั้งแต่ ทำเว็บไซต์ คิดกลยุทธ์วางแผนการตลาด ซื้อสื่อ ดูแลสื่อทำแคมเปญ วิเคราะห์วัดผล เรียกว่าครบเลยนะครับ บริษัทที่ สอง เราชื่อว่า My Digital Partner นะครับคอนเซปต์ของ My Digital Partner ก็คือเราจะทำเรื่อง education เราจะทำเรื่องการศึกษา ต่างกันยังไงกับการศึกษาในมหาวิทยาลัยนะครับ My Digital Partner จะนำความรู้ด้านการตลาดออนไลน์ มาช่วยผู้ประกอบการ และผู้เริ่มต้นทำงานเนี่ยให้เข้าใจว่าโลกออนไลน์เนี่ยที่ทุกคนพูดกันว่ามันเป็นเทรนด์มันเป็นกระแสเนี่ยจริง ๆ มันไม่ใช่เทรนด์มันไม่ใช่กระแส มันคือชีวิตคนที่เปลี่ยนไป แล้วคุณจะปรับตัวธุรกิจของคุณให้เข้ากับมันได้อย่างไร My Digital Partner เปิดขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ในการช่วยธุรกิจไทยนะครับให้ขยายให้เติบโตเนี่ย ต่อไปได้โดยใช้ online marketing และมีบริษัทที่ สาม ชื่อว่า Real Smart Real Smart เนี่ยเราเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีสตาร์ทอัพครับ เราทำ solution ที่ช่วยให้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เราทำให้อสังหาริมทรัพย์ที่มีหลาย ๆ โครงการเนี่ยข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับเข้าไปอยู่ใน iPad เข้าไปอยู่ใน touch screen นะครับทำยังไงที่สามารถดูราคาดูสถานะการจองได้ แนวคิดในการสร้าง Mintopia นะครับ บอกงี้ก่อนครับว่าเริ่มต้นในการสร้างบริษัทแรกของเราเนี่ยเราตั้งแนวคิดด้วยคอนเซปต์ว่าเราเนี่ยเป็น partner ของคุณ นะครับคำว่า partner ของคุณคุณคือใคร คุณคือลูกค้าของเรานะครับ เวลาเราไปทำงานกับลูกค้าใด ๆ ก็ตามนะครับ เราไม่ได้เข้าไปในฐานะเอเจนซี่เราไม่ได้เข้าไปในฐานะผู้รับการว่าจ้าง เราเข้าไปในฐานะเป็น partner เราเข้าไปเสมือนหนึ่ง ร่วมทุกข์แล้วก็ร่วมสุข กับภารกิจหรือเป้าหมายของคุณเลย เพราะฉะนั้น Minted Image นะครับเวลาเราทำงานกับลูกค้าเนี่ยเราจะพยายามคิด ในฐานะเจ้าของ partner ของเรารายที่สองนะครับเราเรียกว่าซัพพลายเออร์หรือว่าผู้ที่เป็นคู่ค้าของเรา คู่ค้าของเราคือใครครับ ทุกคนที่เราทำธุรกิจด้วยนะครับ ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจกับใคร นโยบายหรือความเชื่อของเราก็คือ ถ้าเราสุขเขาต้องสุข ถ้าเราโตเขาต้องโต ปัจจัยที่ สาม ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือทีมงานทุกชีวิตในองค์กรของเรา ผมใช้คำว่า partner สำหรับทีมงาน ผมไม่ได้ใช้คำว่าลูกจ้าง หรือว่าพนักงาน เพราะองค์กรนะครับเติบโตไม่ได้หรอกครับ ถ้าทุกคนคิดว่าตัวเองเป็นลูกจ้าง การที่เราจะขึ้นที่สูงนะครับ เราขึ้นไปด้วยกันได้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นที่สูงโดยการเหยียบให้ใครต่ำลง เราจะเติบโตไปด้วยกัน นี่คือความเชื่อขององค์กรทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งลูกค้า ทั้งซัพพลายเออร์ แล้วก็ทั้งทีมงาน การทำงานของที่นี่นะครับ เวลาเราคุยกับน้องๆที่เริ่มต้นงานด้วยกันเนี่ย ผมก็บอกว่า เฮ้ย พูดว่า partner บางทีน้องไม่อิน ผมบอกว่าผมเป็นครอบครัวดีกว่านะครับ คำเป็นครอบครัวก็คือให้โอกาส ครอบครัวเดียวกันน่ะ เวลาลูกคุณขอจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณให้โอกาสลูกคุณไหม ทีมงานเราก็เป็นเช่นนั้น ทีมงานอยากจะทำเรื่องใหม่ๆ เราให้โอกาส ข้อที่สอง เราให้อภัย ไม่มีใครหรอกครับทำถูก ทุกอย่างแล้วมันถูกทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้ ทำผิดได้ไหม ได้ แต่ช่วยมาวิเคราะห์กันหน่อยว่ามันผิดเพราะอะไร และเราจะแก้ไขยังไง คำว่าครอบครัวของผมในที่นี้ หมายถึงคู่ชีวิตนะครับ การรับพนักงานสักคนหนึ่งเข้ามาเป็นทีมงานในองค์กร ผมจะบอกพนักงานว่าเหมือนผมจีบผู้หญิงนะครับ แรกๆเนี่ยช่วง probation ช่วง testing เนี่ยเหมือนเราจิบกาแฟกันกินข้าวกัน เรายังไม่แต่งงานเนาะ ถ้าผ่าน probation แล้วเนี่ยเราแต่งงานกัน คำว่าเป็นคู่ชีวิตคือเรามีคู่เดียว แปลว่าคุณอยู่กับผมทุ่มเวลาให้เต็มที่ เพราะเราเชื่อว่าการทำงานของทุกคนจะเริ่มต้นที่ความสุขของตัวคนนั้นก่อน แล้วมันค่อยเผื่อแผ่ล้นนะครับมายังคนข้างๆ อยู่ในองค์กรนะครับ วันที่เราโดนลูกค้าว่า ทุกคนเดินเข้ามาปลอบ ไม่มีใครชี้นิ้วว่าคนไหนเป็นคนทำผิด แต่ทุกคนช่วยกันแก้ปัญหา ในวันที่เราเดือดร้อนมากๆ เราคุยกันตรงๆ ว่าเราจะฝ่าวิกฤตเนี้ยไปได้อย่างไร นี่คือร่วมทุกข์นะครับ แล้วร่วมสุขคืออะไรครับ ร่วมสุขก็คือถ้าเราทำสำเร็จในเรื่องใดก็ตาม เราก็มีการฉลอง ถ้าเราทำถึงเป้าหมาย เราก็พากันไปเที่ยว ถ้าองค์กรเติบโตทุกคนจะต้องเติบใหญ่ อันนี้ผมบอกกับน้องๆไว้ทุกคนเลยว่าวันที่คุณก้าวเข้ามาในองค์กรของ Mintopia ภายใน สามร้อยหกสิบห้า วัน หนึ่ง ปีนะครับ ถ้าผมหรือองค์กรบริษัทเนี่ย Mintopia Group เนี่ยครับทำให้คุณเก่งขึ้นไม่ได้ภายใน สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ย คุณไม่ควรจะอยู่กับผมนะครับ เพราะหน้าที่ของบริษัทไม่ใช่เติบโตนะครับ หน้าที่ของบริษัทคือทำให้ทุกคนเนี่ยเก่งขึ้น ทั้งในด้านของ professional คือสายงาน และ personal คือส่วนตัว เพราะถ้าทุกคนเก่งขึ้น เมื่อนั้นแหละครับ ผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นทีหลังก็คือองค์กรมันจะเติบโตขึ้น แล้วทุกคนจะเก่งขึ้นได้ยังไง เราจะเก่งขึ้นจากการแบ่งปันครับ ที่นี่เราทำหลักสูตรเรียกว่า Minted Academy สาม เรื่องด้วยกัน เรื่องที่หนึ่งนะครับ เราเรียกว่า Training Training คืออะไรครับ Training คือการส่งไปอบรม คนนี้ขาดทักษะเรื่องอะไร เรื่องนี้ใช่ไหม มีใครที่เก่งเรื่องนี้ เราส่งเข้าไปอบรมนะครับ อบรมเสร็จแล้วยังไงครับ กลับมา Sharing Sharing คืออะไรครับ คุณเก่งเรื่องนี้เราส่งคุณไปอบรมแล้ว คุณเอาความรู้เรื่องนั้น กลับมาบอกเล่าเพื่อนๆที่ไม่ได้ไป มันจะได้เกิดการเรียนรู้ข้ามสายงานกันเนาะ ที่ Mintopia เราจะมีห้องสมุด จะมีหนังสือเป็นพันเล่มเลยนะครับ ที่เราเปิดโอกาสให้พนักงานเนี่ยยืมเล่มไหนกลับไปอ่านก็ได้ และเราก็จะมีคอร์สออนไลน์อีก ที่เราจะเปิดโอกาสให้พนักงานไปเรียนคอร์สออนไลน์นะครับ แล้วก็มาแบ่งปันความรู้กันเช่นเดิม สังคมการทำงานนะครับ มันใช้เวลามากกว่า ชีวิตที่อยู่ที่บ้านอีกด้วยซ้ำนะครับ เราอยู่ที่ออฟฟิศกันประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวัน เพราะฉะนั้น ออฟฟิศเนี่ยครับ มันเรียกว่าบ้านหลังที่สอง ทำยังไงให้บ้านหลังนั้นมันอบอุ่นนะครับ มันจะอบอุ่นก็ต่อเมื่อทุกคนเนี่ย comfortable หรือมีความสุขจากสิ่งที่เขาทำ แล้วงานอดิเรกเขาหรือว่างานที่เขามี passion นะครับ เขาสามารถนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆของเขาได้รู้ได้ด้วยเนาะ และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีทัศนคติตรงกับผม ชอบในสิ่งที่ผมเล่า แล้วอยากจะมาร่วมสร้างในสิ่งที่พวกเราทำร่วมกัน มาจอยกันครับ มาร่วมสร้างองค์กรแห่งนี้ไปด้วยกัน Mintopia ยินดีต้อนรับทุกๆคนครับ